เวลาเข้ากล้องมันสวยจริงๆครับทุกคน มันใหญ่จริงๆมันเยอะจริงๆนะทุกคนต้องต้องมาเห็นกับตานะ
แล้วดูกุ้งสิอะ เนี่ย เด้งๆตัวใหญ่เลย
เด้งๆตัวใหญ่เลยนะสดๆครับผม
กุ้งแพงมากกุ้งแพงมากจริง
ค่ากุ้งนะแต่นี่จานเท่าไหร่ครับเจ๊แพร
ๆร้อยหนึ่งค่ะ
หนึ่งร้อยบาทนะครับทุกคนนะ ไก่ทอดนะครับ แล้วก็หมูทอดนี่น้ำจิ้มนะฮะรสเด็ดเลยนะครับ เป็นเซตอย่างนี้เลยนะครับ หนึ่งร้อยบาทนะฮะ ลวกได้น่ากินมากนะทุกคนนะโอเคครับผมเดี๋ยวขอเข้ากับเข้ากล้องกับเจ๊แพรแล้วก็พี่เบิร์ดหน่อยนะครับเคยเคยถ่ายแต่ภาพนิ่งนะโอเคฮะขอบคุณมากครับผม นะฮะยำทางร้านนะครับผม
ได้ยินแต่เสียงเสียงยังหล่อขนาดนี้เลยหน้าจะหล่อขนาดไหนเนี่ย
โอ้โหครับผม
เขาเข้ามาได้แล้วพี่พี่ปอนเขาจะได้เทยำเอาเทพริกคนหนึ่งแล้ว
นี่เดี๋ยวคลิปนี้มาดูน้องบอลนะเป็นคนลวกนะครับผม คู่หูเลยนะครับคนนี้ ร้านยำนะ
โคล่านักเก็ตเฟรนช์ฟรายนะสาระเล็ก
โอ้โหนะ เดี๋ยวเติมพริกหน่อยนะครับ
ตำปูปลาร้าโต๊ะเก้า
ใช่พี่
โอ้ยสีหวาน
พอไหมเจ๊
นะ
พอไหมครับ
อ๋อ
เพราะว่าน่าจะไม่มีที่จอดรถนะวันนี้
คนไม่เยอะนะแต่รถดูเยอะเนาะ
ครับ
แบบมาหกคนมาหกคันอย่างงี้ป่ะ
น่าจะมาคนละคันหรือเปล่า
ทุกวันนี้ขายอะไรวะ เนี่ย
แซลมอนเจ๊แพรจะใส่เป็นกระปุกให้แบบนี้นะ เดี๋ยวให้ดูนะเห็นจานนี้เป็น
ปูไข่ดอง
ปูไข่ดองนะครับผม
อร่อยมากแนะนำเลย
นี่นะ
วันนี้สวยมาก
โอ้โห
สีหวานแหวว
นี่นะปูไข่ดองน้ำจิ้มซีฟู้ดเลยนะครับ นี่จานนี้เท่าไหร่ครับ
จานนี้อยู่ที่สี่ร้อยแปดสิบบาท
สี่ร้อยแปดสิบบาทค่ะ
สี่ร้อยแปดสิบบาทนะครับทุกคน ครับผมขอบคุณมากครับ โอ้โหปูไข่ดอง
บอกครับ ไหลบัวยอบอล
นี่นะฮะเดี๋ยวให้ดูนะครับที่ทำเสร็จแล้วนะครับน้องบอลจะเป็นคนตักใส่จานมานะครับ แซลมอนไหลบัวนะฮะ
เสิร์ฟคนอยู่แล้ว
แซลมอนหอยแครงแล้วก็ตัวนี้เป็นยำสีไข่นะครับ นี่วันนี้ หอยยักษ์นะฮะหอยยักษ์หอยใหญ่หอยสุราษฎร์นะครับ นะครับเดี๋ยวตอนนี้เป็นลูกมือ มาช่วยลวกก่อนนะครับพี่วุฒิไปทำธุระแป๊บนึงนะครับ
อันนี้น็อต น็อต น็อตจะจัดของเก่งมาก
ครับผม
น้องน็อตเนี่ย จัดของกันมาหลายรอบแล้ว
ครับผม
เข้าออกหลายรอบแล้ว
<laughs> อาทิตย์ที่แล้วเอ้ยปีปีที่แล้วก่อนก่อนสิ้นปีผมมาไม่เจอ
ไม่เจอมันไปไปมามาหลายรอบมากเลยรอบสุดท้ายแล้วรอบเนี้ย
นะครับ ไปไปมาๆใช่ไหมฮะ ครับผม <laughs> อ่าเดี๋ยวมาดูลีลา ชื่ออะไรนะครับ
น็อตครับ
น็อตเนาะครับผม นี่
น็อตนอนน้อย
น็อตนอนน้อยนะฮะทำงานเยอะทำงานเยอะ
เออเที่ยวเยอะ
เตรียมของเอาเที่ยวเยอะใช่ไหม ธรรมดาแหละเราวัยรุ่นเนาะ เที่ยวได้ก็ทำงานได้นะครับ คนขยันนะครับ นี่นะฮะ ทางหน้าร้านเจ๊แพรเขาจะมีที่วัดอุณหภูมิให้ลูกค้านะ
อาพี่วุฒิ
เป็นร้านยำนะทำงานเป็นทีมเป็นระบบดีมากนะครับร้านนี้ เดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศเจ๊แพรยำแบบยืนยำแบบสวยๆนะครับ ไม่ถามอะไรเยอะ <laughs> ให้ดู
คุยได้ถามได้คุยได้บางคนบอกว่าเออไปถามพี่เขาเยอะอะไรอย่างเงี้ยเขายำอะไรบางทีก็จะเป็น
จริงๆผมก็ ไม่รู้จะตอบยังไงนะครับ
แต่จริงๆแล้วก็คุยได้นะคะเพราะว่า
บางคนก็บอกว่าถามบางคนก็บอกไม่ถาม
ไม่งั้นเหงา
<laughs> ครับผม อันนี้เห็นน้ำยำเยอะๆเป็นยำอะไรครับเจ๊แพร
ยำทั้งร้านค่ะ
ยำทั้งร้านมาอยู่แล้วนะ ยำทั้งร้านสุดอลังการนะครับราคาห้าร้อยบาทโอ้โหสุดคุ้มมากนะครับทุกคน ถึงแม้วัตถุดิบ จะแพงขึ้นนะแต่ว่าเจ๊แพรบอก
แพงขึ้นจริงๆแหละแพงที่สุดเท่าที่เคยขายมาแล้ว
ปริมาณแล้วก็ราคาเท่าเดิม นี่ฮะ น้องบอลเตรียมจานมานะ
ส่งบิลหน่อยพี่ผัน
เวลาเข้ากล้องมันสวยจริงครับทุกคน มันใหญ่จริงมันเยอะจริงนะทุกคนต้องต้องมาเห็นกับตานะ จะโรย จะโรยหน้าด้วยไข่แมงดาไข่ปูแล้วก็ไข่ปลาเรียวเชียวนะครับ
ของดีทุกอย่างที่ใช้
นี่นะครับ
ขายของดีในราคาถูก
ครับผมนี่นะถึงได้เป็นขวัญใจนะ
ใช่ค่ะ เราอยากให้คนที่งบน้อยๆได้กินของดีๆอย่างเงี้ยเราก็
ครับผมนี่ถ้ามาห้าท่านนี่ก็คนละหนึ่งร้อยบาทเองนะ
ใช่
จานนี้นะครับ นะครับผม
หอยแครงลวกจิ้มหอยแครงลวกจิ้มมั้งพี่หอยแครง ลวก เนี่ยใช่
ไก่ทอดแล้วก็หมูทอดนี่ก็เป็น signature เลยนะครับน้ำจิ้มนี่คือเด็ดมากนะทุกคนนะ
ข้าวกุ้ง เหลาไข่แดงชอบเหลาเหลายอไข่แดงพี่ทำอันเล็กก่อนใช่ไหม ทำอันเล็กก่อนเลยก็ได้ นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
อันนี้เป็นผ้ากุ้งนะ
อันนี้กุ้งแช่น้ำปลา
อ๋อกุ้งแช่น้ำปลานะ เมื่อกี้ได้ยินผ้ากุ้ง
มีข้าวกุ้งก็มี
อ๋อครับผม นี่นะน้องบอลเตรียมจานใหญ่มาอีกแล้วนะครับ
เหลามาเหลามา เหลามา ข้าวกุ้งนะคะ แล้วก็เราจะใส่เป็นตะไคร้
เป็นตะไคร้ใช่ไหม
ใช่ แล้วดูกุ้งสิอะ เนี่ย
อือหือครับ
เด้งๆตัวใหญ่เลย
เด้งๆตัวใหญ่เลยนะสดๆครับผม
กุ้งแพงมาก กุ้งแพงมากจริงๆถามแม่ค้าเลยมันขึ้นทุกวันเลยเหรอคะ
เดี๋ยวถาม เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวถามราคา
เดี๋ยวจะเลี้ยงเองละกุ้ง
นี่นะ กุ้งนี่คือเลี้ยงเองใช่ไหมครับ
<laughs> อะไรแพงก็จะเลี้ยงเองไง
อ๋อครับผม
หมูแพงก็จะเลี้ยงหมูเองแล้ว
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้เลี้ยงนะ
ยัง
คิดไว้ก่อนนะครับ
คิดไปก่อน
ค่ากุ้งนะแต่นี่จานเท่าไหร่ครับเจ๊แพร
ร้อยหนึ่งค่ะ
หนึ่งร้อยบาทนะครับทุกคนนะ อะไรแพงเดี๋ยวต่อไปก็ต้องเลี้ยงเองแล้วนะ
อ่า
วัตถุดิบทุกอย่างนะครับผม เดี๋ยวพามาดูไก่นะทอดขึ้นมาใหม่ๆเลยนะครับ ไก่ทอดนะครับ แล้วก็หมูทอดนี่น้ำจิ้มนะฮะรสเด็ดเลยนะครับ หมูยอไข่แดงเค็มนะครับ เดี๋ยวกระมังนี้เจ๊แพรบอกต้องถามผมว่ามาถ่ายบ่อยอยากรู้ไหมอะไร
<laughs> ทำเป็นแล้วมั้งมาถ่ายบ่อย
<laughs> รู้รู้ตัวเดียวเนี่ยนะฮะราคา แล้วก็ยำ ตัวอื่นยังไม่รู้ยังไม่รู้ราคานะครับว่าเท่าไหร่
กุ้งแช่หนึ่งร้อยบาทกุ้งแช่ก็น่ากินค่ะกุ้งแช่ของเราหมักนะคะหมักก่อน
ครับผม อ่ากุ้งกุ้งแช่น้ำปลานะหนึ่งร้อยบาทนะครับเดี๋ยวก่อนให้ดูก่อนนะครับ นะเป็นเซตอย่างนี้เลยนะครับ หนึ่งร้อยบาทนะฮะ
ตัวใหญ่ๆกรอบ
เดี๋ยวเรามาดูยำทั้งร้านอีกแล้วนะครับ signature ที่ตลอนถ่ายคลิปแนะนำนะครับ
เดี๋ยวต้องให้ลูกค้าย้ายที่จอดรถนะเธอตรงเนี้ย เพราะว่ารู้วันนี้เขาต้องไปงานศพต้องไปอะไรเขาต้องเข้าออกตลอด บอกมาย้ายย้ายรถข้างในก่อนอ๋อเดี๋ยวเขาย้ายมานี่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอไม่ว่างบอกรถข้างหน้าอยู่
เอมัน
เคลียร์รถข้างหน้าอยู่
น็อตน็อตไม่งั้นน็อตก็ ให้ลูกค้าคันนี้คันนี้ออกคันนี้เข้าแทนได้ไหมแคบไปไหม ไม่ใช่ไปช่วยมันสักแป๊บนึงอ่ะเพราะว่าข้างหน้าเข้าไม่หยุดเลย จ้าเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ที่จอดรถให้ก่อนขอลูกค้าเก้าที่เนาะ เก้าที่เดี๋ยวลงทะเบียนด้านนี้เลยนะคะเก้าที่ต่อโต๊ะให้หน่อยพี่เบียร์เอาเป็นหกเจ็ดเลยค่ะ มันได้หกเจ็ดแหละเอาเจ็ดมาต่อหกนะคะ เพราะว่าข้างล่างเต็มละโต๊ะใหญ่ๆ
ลูกค้า มาเก้าที่เลยทีเดียวนะครับ อือหือ มาแล้วมาแล้วนะครับผม
น่ากินเนาะเพลงอยากกินเลยเนี่ย
ชุดนี้ทำทำเองกินบ่อยไหมครับ
แต่ก่อนกินบ่อยแต่ตอนเนี้ย
ทำกินบ่อยไหม ครับผม ไม่ค่อยมีเวลาใช่ไหม
ใช่
ของหมดก่อนเนาะ <laughs> ยืนยำก็หมดเวลาแล้วนะฮะ <laughs> ตัวที่เป็นกระถินเขาจะไปกินกับหอยนางรมนะทุกคนนะ
ใช่กระถินนะนะดีแต่มีคนใจดีเก็บมาให้
ครับผม
พี่ก่อนไปโต๊ะสองก่อนเลยค่ะไปวางโต๊ะสองก่อนเลยอย่างเดียวก่อนแล้วที่เหลือนะพี่น็อตตาม
โอ้โหถือไปนี่ใหญ่มากเลยครับ เดี๋ยวตอนนี้เรารอ ชุด บินเก้าที่อยู่นะครับตอนนี้ว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ ให้ดู บรรยากาศ ร้าน เจ๊แพรโคตรละยำแบบเพลินๆเลยนะฮะวันนี้นะครับผม
เออ ใครวะ วิ่งวิ่งเอายามาผมพี่แป๊บนึงก่อน เชิญเลยค่ะ
ไปไปขอบินหน่อยไป
เอาปูมาเติมเลยก็ได้เปล่า โต๊ะไหนอะพอล่า ของโต๊ะไหน ทั้งหมดเลยเหรอ
อันนี้เป็นหอยแครงน้ำจิ้มซีฟู้ดตัวนี้จานเท่าไหร่ครับเจ๊แพร
หนึ่งร้อยบาทค่ะวันนี้ลวกน่ากินมากเลยนะเนี่ย
หนึ่งร้อยบาทนะฮะทุกคน อือหือครับผมนะฮะ ลวกนะลวกได้น่ากินมากนะทุกคนนะครับ หนึ่งร้อยบาท โอ้โหลูกค้าบอกโอ้โห เจอหอยใหญ่
หอยใหญ่ช่วงนี้ก็เพิ่งมีมา รอบที่สองแล้ว
ครับผม เริ่มต้นปีนี้มากี่วันแล้วครับ
เนี่ยรอบที่สอง
รอบที่สองนะฮะเริ่มต้นปีใหม่มานะครับเป็นหอยสุราษฎร์นะฮะ
ไม่ได้บอกก็น่ากินแล้วพอแล้ว
มาแล้วนะครับเติมปูม้านะฮะปูม้าก็ไซส์ใหญ่ๆเลยนะทุกคน
เขาบอกอยู่แล้วมันน่ากิน
บอก
แซลมอนนะครับผม
แซลมอนหนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทนะครับผมอย่าบอกนะครับว่าจะหมดแล้ววันนี้
มี
มีอยู่เนาะ ยังทันนะยังทันนะลูกค้า
มีเยอะค่ะขอบิล
ครับผม
วันนี้บินอยู่ไหน แซลมอน
มะนาวลูกหนึ่ง มะนาวไม่ค่อยดี
กระมังน้ำยำล้นๆแบบนี้ มาอีกแล้วนะฮะ ยำทั้งร้านนะครับผมยำยกร้าน
มันขาไก่มันไม่มีหรอกแต่ว่าในข้างล่างมันมีไม่ใช่หรอที่พี่เบียร์บอกว่า เบียร์ไม่ได้ใส่ของเลย
ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์นี่คือประมาณกี่ชุดครับเจ๊แพรถ้าเป็นยำทั้งร้าน
โอ้โห มันนับไม่ถ้วน
ถึงถึงร้อยห้าสิบไหม
เป็น
ประมาณนี้เนาะ
ประมาณร้อยได้อยู่
ประมาณร้อยขึ้นเนาะ เฉพาะยำทั้งร้านนะครับผมร้อยจานร้อยจานขึ้นเลยนะครับเสาร์อาทิตย์
ไม่ใช่ก็พี่เบียร์บอกว่ามีหนูหนูก็เลยไม่ได้สั่งมา
ไม่มีเมื่อเช้าติดมาโลนึง
เออใช่
แล้ววันเสาร์อีกสองโลครึ่งเมื่อเช้าผ่านมาหมดเลย
ใช่ใช่ใช่ เออแล้วอยู่ไหน
เอามันไม่ได้เอาขึ้นมาเหรอ
เพราะว่าพี่เบียร์เป็นคนบอกว่ามีสองโลกว่าก็เลยเอามาโลเดียว ขาไก่ขาไก่
โอเคเดี๋ยวเจ๊แพรตามสบายเลยนะครับผมเคย ถ่าย รูปกับเจ๊แพรกับพี่วุฒิมาหลายครั้งแล้วไม่เคยออกคลิปสักครั้งเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาออกคลิปด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
อ่านี่นะฮะ
โชว์หน้าหล่อๆหน่อย
โอเคครับผมเดี๋ยวขอเข้ากับ
ได้ยินแต่เสียงเนี่ย
เข้ากล้องกับเจ๊แพรแล้วก็พี่วุฒิหน่อยนะครับเคยเคยถ่ายแต่ภาพนิ่งนะโอเคฮะขอบคุณมากครับผม นะฮะยำทั้งร้านนะครับผม
ได้ยินแต่เสียงเสียงยังหล่อขนาดนี้เลยหน้าจะหล่อขนาดไหนเนี่ย
โอ้โหครับผม ยังไม่มีคนชมเลยเจ๊แพรคนแรกเนี่ย <laughs> แฟนตัวเองยังไม่ชมเลย
เขาไม่เห็นไงเขาไม่เห็นนะสิเขาเห็นได้ยินแต่เสียง
ครับผม
จ้าเดี๋ยวลูกค้าส่งบิลค่ะน้องอาย
เรียบร้อยนะครับผม
มาเร็วๆนะคะยำทั้งร้านมาช้าของหมดนะคะ
เดี๋ยวน้องน็อตไปส่งที่โต๊ะนะครับผม อ่าโอเคนะฮะเมื่อกี้ได้ออกกล้องกับเจ๊แพรกับพี่วุฒิไปแล้วนะครับคลิปนี้ผมก็ขออนุญาตปิดคลิปเลยนะครับ โอเคนะสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามคลิปเราจนจบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับผม